โอเคนี่เราโจรภูเขานี่หว่า
โจรภูเขาโจรภูเขามีอีกปะ มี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 วิ่งอยู่แถวแถวปิง
เจ้ากระสุนบอกอาจารย์
ทราบทราบ โอเคเราเราวิ่งเลาะแนวแนวเขาทางขวา
มีมีอยู่มีอยู่ลุกข้างบนมีอยู่
ทราบทราบโอเคเราปะทะกันตรงนี้แหละ เห็นแล้วแวบๆแถวแถวนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตรงนี้ตรงนี้อุ๊ยตายเลยไอ้เหี้ย
มันลงมาเปล่าวะ
โอเค อ่าทางทิศหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ประมาณร้อยเมตรทางหน้าเลยมาแล้ว
ปาระเบิดขวานก่อน
ลวงหนึ่ง
สัตว์ระเบิดควันหมดเดี๋ยวไอ้เหี้ยหาปุ่มไม่เจอ
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ย ตรง หนึ่งสองศูนย์ โอเคสวยระเบิดควันสวยกูวิ่งข้ามมาแล้วเอ้ยมาคนหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วิ่งไปประชิดมึงแล้วนะไอ้สุจิตตัวหนึ่ง
โง่โง่ไอ้สัตว์
เออสวย
มีไหมมีไหมหมดแล้วใช่ไหม
อ้าว
ดันดันค่อยๆดันขึ้นไปเพื่อน
โอ้ล็อกเก็ตแม่ง
อ่าตรงเขามีตรงอ้ายถอยถอยก่อนไอ้เหี้ยโดนสไนจากเขามั้ง
อุ้ยโดน
อ้าว ทำไมของกูเป็นอันนี้ล่ะ
สปอร์ตด้วย สปอร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวควันให้ก่อน
เฮ้ยมันอ้อมแฝงมาทางซ้ายแล้วแฝงมาข้างหลังแล้วเพื่อน
โอเคโอเค เดี๋ยวดูให้ดูให้
ลุกหนักทางนั้น วิ่งขึ้นเนินเขาแล้ว
มันขึ้นเขามันขึ้นเขา
เริ่มขึ้นเนินเขาแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อน เฮ้ยเราอยากไปรูเดิมเปล่าอยากลองไหมขึ้นลิฟต์
เฮ้ย เดี๋ยวเก็บเมทก่อนนะครับเพื่อน
หรืออีกอย่างหนึ่งคือโดดลงเนี่ยเลยลงรูเนี่ยน่าจะถึงเลย
เฮ้ย
ไอ้ลงรูเลยดีกว่าไอ้หมุยลงไปปักปีคอนเลยนะ
โรยตัวเหรอ
ไปเว้ยโดดล่ม อู้โดดโดดเกือบไม่ทัน
เอาไอ้เหี้ยลืมกด spacebar
<laughs> เกือบเหมือนกันเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยมึงหาที่วางเลยหลบหลบ
ปักละ
นี่เนี่ยวางวางแล้วแถวเนี้ย
โอเค
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ไปละไปละดันละดันละ
เพื่อนยึดอยู่ไปเข้าไป
ไปเลยลุยเลย
เฮ้ยเหี้ยนี่มายืนอยู่ตรงบันได
เฮ้ยมีมีมี แถวแถวปิ้งแถวแถวปิ้ง สวยยึดได้แล้วครับ คราวนี้แหละออกไปยังไง ซี หนึ่ง โดน
ปาปาระเบิด
นี่นี่มาอยู่นี้อยู่ตรงนี้
โอเค
เสานี้เสานี้ ยึกกักกึกกักอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรามีขึ้นทางอื่นมั้ยวะ เดี๋ยวเราจะต้องออกไป ซี หนึ่ง
มันโหนโหนกลับไปได้เนี่ย
ไปไหมกลับโหนกลับไป
มามามากับกู
ไปทุกคนถอยไปทางรูเดิม โหนขึ้นข้างบน
เดี๋ยวขอ beacon beacon beacon
ไป
ขอเก็บ beacon หน่อย
ไม่ไม่มันมันเหมือนมันวาง
เอ้ยทิ้ง ทิ้งทิ้งไว้ก็ได้
มันวางมันวางใหม่ได้เลยเว้ย
อ๋อ
ใช่
ถ้าถ้าเก็บแบบมันก็วางได้เลย
ใช่ถ้าเก็บวางไปเลยแต่คูลดาวตอนนี้น่าจะได้อยู่ โอเคทุกคนอยู่บนเขาก่อนนะมึงลงมีมีคนมีคน
ที่หนึ่งหนึ่งเหรียญ
เฮ้ยที่ตกใจนึกว่าศัตรูไอ้สัตว์วิ่งขึ้นมา
โอเค
โอ้โหตรงโน้นตรงที่
อ่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้กันเยอะมันอยู่ที่ปิงเยอะ
ทีหนึ่งเอาเรื่องทีหนึ่งเอาเรื่อง
โอเค ค่อยๆขยับมา อ๋อมีคนเห็นคนละ ลงหนึ่ง โอ้โอ้โอ้สายโดนสายโดน เอ้ยไอ้เหี้ยเอโดนว่ะ เอ หนึ่งโดน
ดีก็โดนว่ะ
กระสุนกระสุน
ออกมานะ
รถบินรถบินอ่าขอ
คนคนปีนนะ
ขอขอทีมบุกขอทีมบุกมีคนบุกเข้าไปแล้ว ทิ้งไว้หนึ่งคนใครใครอยู่หนึ่งคนก็ได้สุจิตอยู่ไปทุกคนที่เหลือไปสุจิตอยู่ไป
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ควันได้ควันควันได้ควันไปเยอะๆเลย
ปาเป็นแนวให้เลยนะ
อ่าปาเป็นแนวไปเลย ประชิด
ปาไปแล้ว
ประชิดเอ่อประชิดที่ปิงเลยมันอยู่มันอยู่ที่ปิงเยอะเดี๋ยวเราจะขึ้นมายึด สุจิต cover ด้วย
อุ้ยเฮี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 ยมีมีมี
หลังหลัง
สุจิต เดี๋ยวเดี๋ยวปัก
โอ้ยโดน
beacon ก่อน
สองตัวตรงกู หลังเข้า
โอเคขึ้นได้ไหม
อยู่ไหนเนี่ยสุจิต
ตายตาย
มึงเกิดตรง beacon กูกูปักไว้แล้ว
เออโอเค โอเคไอ
เราเอาไง
ไอชูมากับกูเลยชูมากับกูเลย ยึดตึกยึดไอยึดยึดยึดตึกเนี่ย
เรา
คนจะมาหลอยสุจิตเฉยอุ้ย
นี่บันไดอยู่เนี่ย
โอเคโอเค
สุจิตหลังเข้าสุจิตหลังเข้า
ขึ้นเลยดีกว่าปะ
อุ้ยเฮียเอ้ย
เหลือคนเดียวละในนี้เคลียร์
เฮ้ยบนเขาบนเนินเขาเพื่อนโดนแล้ว
เออมึงอยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวกูยึดให้ โอเคตรงนี้น่าจะเคลียร์ละ
beacon ไม่มีว่ะสุจิต
หาก่อนเผื่อมี beacon มัน
นี่ตรงนี้
สวย บนเขาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนยิงสนับสนุนออกไป ออกอาวุธเนินเขา เนินเขาที่ปิง
อุ๊ยอุ๊ยไอ้เหี้ยตาย
เดี๋ยวไปชุบให้เดี๋ยวไปชุบให้
มองไม่เห็นตัวไอ้สัตว์
ชุบให้ชุบให้
อยู่ข้างล่างไอ้สัตว์แอบอยู่
อึ๊บ โอเค นี่แหละเรายึดตรงนี้ยิงไปสู้แล้วแต่ชนะละยิง
ไอ้ในในในบ้านในบ้านในบ้าน
นั่นแหละ เราอยู่ในนี้เลยเราอยู่ในนี้เลยตึงตรงนี้ไว้
โอ้ยตายแล้วจะตายแล้ว
เออเอาเว้ยชนะเว้ย นี
เฮ้ย่เอาเรื่อง
เรื่อง มามาสนับสนุนละ
กำลังวิ่งไปแล้วนึง
เออ
ที่เดิมเลย
ที่เดิมที่เดิมนั่นแหละไป เราดันขวาไป ตรงกลางมี
โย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 
โอเคโอเค โดนโดนเปิดให้แล้ว นี่ยังอยู่ยังอยู่ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาข้างล่างแล้ว โอเคโอเคขยับเลยดันมาเลย
ตายแล้วทุกไม่น่าจะมีเกียร์บ้านเกียร์
ค่อยๆลงไปค่อยๆขยับลงไปมีควันไหม
ไม่มีว่ะไม่ได้พกมา
โอเคโอเคไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราจะฉีกขวา ถ้าไปได้นะ ตามมาเลยเพื่อนๆตามมาเลย ตามมาเลย ตามมาเลย อันนี้ออกขวาออกขวา โอ้โอ้รถถังข้ามหัวกูไป
โอ้ยเหี้ย
อู้อู้อู้จากไหนวะ
กูกูกู
ฮะฮะฮะโอเคโอเค เราจะค่อยๆขยับอ้อมอบจากขวาไป
หน้ามี
โอเคค่อยๆขยับไปตาม cover เรามีรถถังสนับสนุนอยู่
ร้อยสิบ
มีปืนป้อมปืนมัน คนอยู่นี่
ไหนวะ
นี่นี่แถวแถวปิง แปะแปะแปะก่อน
โอเค
โอเคเราอยู่โซนนี้กันเราอยู่เราเล่นโซนนี้ ที่ปิงแถวปิง
มีมีมี
Marking danger! seventy meters from my position!
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ในบ้านอ่ะในบ้านมีลุก
มามามาเยอะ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 
ซ้าย
แถวแถวปิงเยอะ
ได้แล้วแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย
โหลด reload แป๊บ reload แป๊บ
ปึ๊บ reload ด้วย
อุ้ยอ
จากไหนืจากไหน
ม ที่เดิมอ่ะ
โอเคมันยิงสวนมาใช่ไหม
ตรงนั้นนะหน้าหน้า ใช่มันยิงสวนมา
โอเคโอเค
เอ้ยมีเครื่องอันนี้กูเล่นด้วย
เป็นคิววัน รอเลือดแป๊บ
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งผิดทางวิ่งผิดทางต้นนี้กลับก่อน ตรงนี้เยอะเราเราอยู่แถวนี้ก็ได้เราอยู่แถวนี้ก็ได้
ลุกหน้าเลย เออแตกละ
ปิง
โอ้ยเฮ้ย แอล เอ วี
อืมเอาไปดีหนึ่งดอก หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เชียร์แล้วเชียร์แล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมาถอยกลับมาก่อน
มีมีมีรถถังอยู่
โอ้ยเอาไม่อยู่ถอยกลับมาก่อนเพื่อน เหมือนจะได้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่
ชุบไม่ได้
<laughs> ถอยก่อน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 
แม่งชุบแบบชุบชุบปาดไม่ได้
เอ้ยมีรถถังไม่คันฝั่งประตู เราอยู่แถวนี้แหละเราอยู่แถวนี้แหละ โอ้ยแม่งคนเยอะเลย อืมดิเอาดิ
ซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
โอเค ยิงไปยิงไปกูยิงรถถังอยู่ อุ้ยโอเคซ้ายคอสมาแล้วนะระวัง
ตายเยอะเลยอ่ะ
กาดให้ เออกาดไปที่ปิงอ่ะ กูกาดไปแล้ว สองร้อยนัด เอาหมดแม็กอ่ะ <laughs> เฮ้ยโดนมาไป
อยู่ไหนเนี่ย
ครับไอ้
โอ้ยโดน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 ข้างหน้าซีซีหนึ่งซีหนึ่งลุก
โอเค ขึ้นเขาบอกว่าขึ้นเขาได้ไหมขึ้นเขาอ้อมไปได้ไหม ขึ้นเขาได้ขึ้นเขาได้ไปไปไป อีสามได้แล้วเอ้ยเพื่อนเพื่อนเราขึ้นมาข้างบน ข้างบนดีกว่า ตามมาตามมา จะพาอ้อม อู้หูมีมีตันไทยไอ้สัตว์ เอ้ยโอ้โอ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนออกไม่ได้ตันไทยเยอะ เรายิงกดตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนละโอ้ทนายจากนี้ ทนายจาก ปิงทนายจากปิงระวัง
เอ้ามันแตกกันนี่หว่า
อุ้ยโดนว่ะ
ใช่ไหม อุ้ยเหี้ยโดนเฉย
ใช่ใช่ใช่สไน เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาชิดมาชิดคนหนึ่งโอ้ยล่วง <laughs> อึ๊บ thank you ข้างในบ้านข้างในบ้านอืมยิงใส่แม่งเลยตึม เออเอาดิตึม ทำลายบ้านเว้ยไม่รู้ นี่ไงเห็นแล้วเออไม่ตาย ขออีกนัด อุ้ยไม่โดนโดนคนโดนคน โอ้ชนะเว้ย
เฮ้ยเอาเรื่อง
ออกน็อตก่อนแล้วก็ยิงออกมา สวยสวยทางที่ชูไปนี่แหละ
เห็นป่ะเต็มเลยเห็นป่ะ
โอเค ตั้งป้อมแล้ว โอ้โอ้โหเยี่ยยิงแม่นนะด้วย
sniper เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เห็นละ
ไอชูชูชุบหน่อยชุบหน่อย หมอบหมอบมึงมึงหมอบชุบได้นะหมอบชุบได้ อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าดันได้เราต้องดันว่ะ ขออนุญาตขออุ้ย
เราอยู่
อุ้ย
อยู่อย่างนี้เสียเปรียบจัดเลย
อุ้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้ดูถ้าได้อยู่
อยู่จะเชื่อเวลแปดยิงกูสัตว์
รถมาวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูดูก่อนเรามีรถได้ไหม
ที่เดิมที่เดิม
โอเค เดี๋ยวกูจะหาทางให้เราดันกลับไปให้ได้ปาควันปาควัน เพื่อนๆทางขวานะเดี๋ยวกูจะปาควันนะ
มาแล้วปักมาแล้ว
เนี่ยคนเต็มเลยกูพยายามแท็กให้อยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยมาแล้ว
วิ่งมาแล้ว
หนึ่งคน ใครตามมาได้ค่อยๆตามมานะ เฮ้ยคน เฮียอ่ะเรายึดตรงนี้เรายึดตรงนี้เล่นตรงนี้เลย
โอ้
ทางทางซ้ายมี
เหี้ยแป๊บนึงกูติด
ทางซ้ายทางซ้ายเราโดนจากทางซ้าย
อุ้ยเชี่ยเอ้ย ซ้ายขวาเลยลูกหน้ามึงก็มีขวามึงมี
โอเคโอเค รถมารถมา โอ้
เยอะจริง
ยเหี้ยโดนรถยิง
ไอ้สัตว์ <coughs> น่าตลก
หมดยังหมดยัง ชุบได้บอชุบได้บอ
เกิด เวลาเกิดเกิดอะไรก็ได้ลูก
ไม่ไม่ ถ้าเกิดได้เกิดถ้าเกิดได้เกิด
เดี๋ยวกูชูให้เดี๋ยวชูให้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูขอเปลี่ยนปืนสักรอบ นี่ฮะ แม่งแบบอืม เอ้าเกิดผิด
มาแล้วมาแล้วข้างหน้าเราเลย
ประชิดมึงเลยดุ๊ก
โอเค
โอ้ย
กูยังอยู่กูยังอยู่แป๊บนึง
เหมือนเดินหลังหลังหลังเหล็กหลังเหล็ก
โอเคเกิดเลยเกิดเลยเดี๋ยวกูกูกูหลบก่อน โอ้ ไม่รอด
เกิดกูเกิดกูไปกันก่อนดุกรถแรงมันอ้อมเว้ย
ไม่ไม่เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะ
กัน อีสองก่อน โอเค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 
ให้หน้าที่เพื่อนเราเราไปที่เดิมเราต้องดันออกไป ต้องดันออกไปเอาไปกลับไปที่เดิมไม่ได้ก่อน
รถถัง
เฮ้ยเราเราเล่นตรงนี้ก็ได้นะตรงเนี้ยโซนเนี้ยโซนเนี้ย ตรงที่ปิงเนี่ย
โอ๊ย
อ่ะงั้นงั้นมูฟเลย
อุ้ย ทุบได้เปล่าวะ
ยากยากยากสไนอยู่
สุบแล้วไม่รู้ โอเคเราเล่นโซนนี้ก่อน
กูจะยิงรถถังกันทางซ้ายเนี่ย
โอเคเอาด้วยเอาด้วย
กูปัก beacon ตรงนี้แม่งเลย
พอหน่อย เออปักนั้นแหละ
เดี๋ยวรถถังมาแล้ว
ไหนวะ ไม่เห็นเลย ขวาเหรอ อ๋อเห็นละ อืมยิงแห้งเอ้ยโดน
คนบ้าเห็นคนบ้า
ยังเลยยังเลย
มันตายแล้ว
โอเคโอเค เฮ้ยร้อยสี่สิบตัวเพื่อน ยันตรงนี้ไว้ทางซ้ายเพียบ
มันเห็นละมันเห็นตำแหน่งเราละ
นี่นี่รถถังอยู่นี่จะตายแล้ว
ปิงมาปิง
ปิงแล้วปิงแล้วนู่นวิ่งมันวิ่งย้อนไปนู่นละ
อู้อู้อู้สไนด์ไอ้เหี้ย อู้ แม่งยิงปืนพังเลย
ระวังระวัง
เฮ้ยมีฮอว่ะ มีพลล่มโดดลงไปกับแนวหลังแล้ว
ทำไมปืนมันแรงกว่า
มีบนเคนตัวหนึ่งนะ
จุบละจุบละ
วัดวัดไม่ได้เลย
เออบนเคนมันมีมันมีพลล่ม
อยู่บนสองคนละ
เฮ้ยมีคนตรงนี้คนนึงทางขวาทางขวามันฉีกมา โอเคล่วงละทางขวา
มีวะมีวะ
เหลืออีอีสองข้างบน
โอเคดูไว้ ไม่มันเข้ามาไม่ก็มาไอ้สัตว์ ค่อยๆเข้าไม่รีบ
กูตามมึงอยู่กูตามมึงอยู่ตามมึงอยู่
โอเค โอ้มามามา ไปที่ทิศอีส
แต่กูอยู่ข้างใน
มากูแท็กให้แล้วกูสแกนให้แล้วลุก
โอเค ยิงเข้าจากตรงนี้ ค่อยๆเข้าโอ้โหเยอะมาก เยอะมาก
จริง
หลบมาทางกูหลบมาทางกู
รถรถรถ
รถมารถมา
อุ้ย
เยอะยิงไม่
เข้าละเข้าละมีคนยืนละมีคนยืนละเนี่ยเข้าไปหน่อยก็ไอ้ตรงหมวยยืนได้ละหมวยยืนมาเลยหมวยยืนมาเลยเดี๋ยวกูควันให้
ไม่ตาย เออ
โอ้ โดนรถว่ะ จริงๆควันยึดเยอะเยอะๆเนี่ยเข้าไปยืนได้อยู่
เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนระเบิดควันมาแล้วว่ะ
เออเออเอาระเบิดควันมาด้วยเยอะๆเลย เนี่ยอย่างน้อยควันเนี่ยแม่งไม่เห็นละเอ้ยมีคนมาเติมแล้ว
เอากระสุนก่อนนะ
โอเค
อันนี้กระสุนอยู่นี่
เออ เยอะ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 
โอ้ยโดน โอ้ชุบได้ปะอยู่หลังเลย
เหมือน เอ ไอ มาข้างหลัง
Thank you
เหมือน เอ ไอ มันเล่นตามเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องนำว่ะ
เนี่ยจะได้แล้วจะได้แล้ว
มันน่าจะเป็น เอ ไอ learning แบบเรียนรู้เล่นตามเราอ่ะ
เออ สวยสวยสวย ขอกระสุนหน่อยกระสุนกระสุนมากระสุนที่ปิงหน่อย
เว้ยไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดวัยรุ่น
เออมายึดมาเอากระสุนมาโยนที่ปิงโอเค
มาแล้วโยนใส่ตัวเลย
thank you เออเอ้ยได้เว้ยไปต่อ มันถอยแล้วเราอ่าเล่นซ้ายดีกว่า เล่นซ้ายอ่าไปเลยเพื่อนไปเลยอ้อมซ้ายไป ไปเจอกันที่ปิงไปเจอกันที่ปิง
Forty meters from me.
ซามึงอย่างกับเทอร์มินาเตอร์
อ่าเจอรถถังมาเพื่อนเดี๋ยวเราต้อง สอยรถถังกันแถวนี้ก่อน รถถังมันไปกันซี
เดี๋ยวกูปักบีปัก
หนึ่ง
beacon แต่ตรงนี้นะ
โอเคโอเคยังลงไม่ได้มันยิงสวนขึ้นมาอยู่ต้องฉีกไปอีก เออนั่นแหละมุยดีดีดี ต้นไม้ข้างหน้าก็ได้ beacon อ่ะ
ซ่อนๆตามหญ้าไอ้เหี้ย
อ่าได้เลย
ฟังละ
โอเคไปเลยเราทุกคน ฉีกก็ไปจนชิดอ่ะ
แก๊งลูกเสือว่ะ
เอออย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งเจอแล้วอย่าเพิ่งยิงนะ ให้มันเห็นก่อนค่อยยิงกลับ
ให้ข้างหน้าเราบุกเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ใช่เราอ้อมเลยจริงๆเราจริงๆเราต้องมี beacon แถวนี้เว้ย
โอ๊ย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 มันมีคนเห็นกู
โอเคโอเคหลบเลยหลบเลยมาหลบที่ปิงก่อน
กูแท็กก่อน
อ่ามุย beacon อีกนานไหม
อืมไม่มีละ
อ๋อมันมันต้องหยิบกลับอย่างเดียวใช่ไหมมันไม่ได้รีใช่ไหม
อืมใช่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 มันจะมีแค่สองอัน
โอเคไม่เป็นไร ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เข้าตีเลย
เนี่ย กู mark ไว้เห็นปะ
สวยสวยไอ้มุยไอ้ชูดีมอาร์ใช่ไหม
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออคนมันอ่ะ
อ่าอยู่แถวนั้นเลยอยู่แถวนั้นเลย เดี๋ยวกูเข้าตีกันเอง ขวัญแล้วไม่รู้
คือส่วนมากแบบ กูต้องอยู่ข้างหลังพวกมึงไงกูก็เลยแบบกูเอาปืนกลไปไม่มีประโยชน์อ่ะ
โอเค มาชิดนะมาชิดนะใครมาเติมหน่อย
กูตามอยู่
โอเคเดี๋ยวกูเข้าไป
ยึดอยู่ยึดอยู่
ไอ้ชูเดี๋ยวนะชูอยู่อ๋อชู
วิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่
อุ้ยเหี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 ้ยมันเห็นกูเห็นกู วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เออเดี๋ยว
ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เอ้ยมาตัวนึงอืม
ไกลๆเลย
อ่าโอเค
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยกูชอบ เอ เค สิบสอง เอ เค ยี่สิบสี่ใช้ได้เลย
เออ เข้ามือเข้ามือ
เอ้ย เยอะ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 
ซ้าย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 อ้อมมาแล้ว
เดี๋ยว กูกูขอวางไอ้
โอ้ยสวย
beacon ก่อน